เย้
อะไรครับ
มาแล้ว
หมดแล้วพอแล้วใช่ไหม อะไรครับอันเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว วันแห่งความรักกินก๋วยเตี๋ยวเต็มเลยค่ะ วันแห่งความรักครับลูกวันนี้ โนอะไรล่ะ <laughs> วันแห่งความรักครับวันนี้ครับลูก อะไรครับเอาอะไรมา
ขนม
ขนมขนมอะไรอ่ะ
ขนม
ขน
ขนม ขนมโรแหละ
ขนมหมุนหมุน
โรชิน
ลูกชิ้นขอบคุณครับลูกแม่อิ่มเลยวันนี้วันแห่งความรักแม่ได้กินกับข้าวเต็มเลย ได้กินก๋วยเตี๋ยวได้กินลูกชิ้นด้วยได้กินขนมอีก หนูมาถอนหญ้าให้เขาทำไมล่ะลูกเต็มเลยเนี่ยฮะทำอะไรอีกครับ อันนี้อะไรครับ
ช็อกโกแลตแมว
อ๋อนมช็อกโกแลตขอบคุณครับ คิดถึงวัยเด็กเลยลูก แม่ก็เล่นดินแบบนี้แหละ ครับลูก อะไรอันเนี้ย
ไอซ์
ไอซ์โดยได้กินไอติมด้วย อิ่มแล้ววันนี้ไม่ได้กินอะไรแล้วอิ่มทิพย์แล้ว อิ่มแล้วมั้งแม่อิ่มแล้ว ไม่อิ่มต้องไม่อิ่มด้วยเหรอห้ามด้วย อะไรครับ พระอาทิตย์มีคนวาดไว้ไงลูก มีคนเขาวาดไว้ครับ แม่ไม่รู้เขาไปแล้วไงเขาวาดไว้ตั้งนานแล้วแหละ
Yeah.
อันนี้อะไรอีกอะ
And auto shoe.
เอาตัวอ้าวอ๋อเป็นขนมเอาโตโอเคขอบคุณครับลูก
I said ook
เอาเจเด้นก็กินเหมือนกัน เจเด้น เจเด้นมาถอนหญ้าระหว่างซอกหินนะ <laughs> ที่สนามเด็กเล่น <laughs>
แม่นี่อัน
เป็นของกินให้แม่ มีอันนี้อะไรอะลูก คิดมา เมนูอะไร
ช็อกโกแลตทุกคน
อ๋อ ให้ทุกคนกินช็อกโกแลตด้วย ให้ทุกคน โอ้โห นี่นะคะทุกคน ช็อกโกแลตเจเดนให้ทุกคนนะคะ พ่อครัว <laughs> ย่า ลมมันพัดลูก ลมแรงนิดนึงครับ อะไรอีกลูก
And fish.
ปลา หรือจักรยาน จักรยานมันกินไม่ได้สิ อะไรครับ
And
แอนแอนแอน <laughs>
Mama chocolat.
เอาของแม่ขอบคุณครับให้ช็อกโกแลตแม่อีกแล้วครับลูก กว่าจะกลับบ้านสนามเด็กเล่นน่าจะสะอาดเอี่ยมนะคะทุกคน หญ้ากองพะเนินเลยเอาดินมาด้วย แต่มิวบอกตรงน้องบอกน้องไว้แล้วว่าตรงต้นไม้ตรงนั้นห้ามถอนนะคะ เพราะว่าเขาปลูกดอกทิวลิปไว้ เอาอะไรมาครับพ่อครัว เชฟเอาอะไรมาเสิร์ฟครับ
เชฟ
เชฟอยากเป็นเชฟไงหนูเป็นเชฟไงทำกับข้าวเต็มเลยอันนี้อะไรครับ นึกเสิร์ฟมาแล้วด้วยแล้วก็ต้องนึกด้วยเอาอะไรอันนี้อะไร อะไรครับเมนูอะไร
Meso mess
อะไรนะ
meso mess
ไม่เข้าใจ
C'est des cheveux.
มีด มีดเหรอ มันก็กินไม่ได้สิ อร่อยมีดก็กินด้วยเหรอกินได้เหรอมันก็ไม่อร่อยสิมันกินไม่ได้
Ik wil een mes.
โอเคครับ
En mama kinderen.
แม่กินหมดเออจ้ะเอาอะไรมาอีกเอาอะไรมาเสิร์ฟอีก
Sisa.
ชิงช้าชิงช้าก็กินได้ด้วยอะโอเคครับช็อกโกแลตชิงช้าโอเคโอเค อะไรครับอันนี้อะไรครับ
En los
ลูกชิ้นอุ้ยขอบคุณครับขอน้ำจิ้มด้วยได้ป่ะ
Huh?
ขอน้ำจิ้มแซ่บๆด้วยได้ไหมลูกชิ้นอ่ะ
Ja.
อายะ <laughs> กำลังจะไปทำเหรอ โอ้โหทำด้วยทำท่าทำด้วย
Mama, bloemen.
ครับ ดอกไม้
Bloemen.
อ๋ออย่ามันเป็นดอกหญ้าไงลูก
Hier.
ขอบคุณครับลูก สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุข ในรูปแบบของความรักต่างๆนะคะทั้งพ่อแม่พี่น้องเพื่อนคู่ชีวิตทุกอย่างนะคะ อันนี้อะไรลูก ทำอะไรมาครับ
Lieve
ฮะ
en lieve met je.
ทำอะไรนะ ทำอะไรมาครับ เมนูอะไรครับ
Bennu.
เมนูอะไร เมนูนี้
Het is ook lekker. Die vond ook lekker.
อะไรล่ะ อะไรอร่อยอะไรล่ะ
Loffen voor die.
ต้องลองด้วยแล้วมันอะไรล่ะลูกจะลองอะต้องรู้ก่อนสิว่าทำอะไรมาน่ะ
Lieve, dat is lekker. Zo, ja.
อะไรลูก
Die mama, die vindt.
อ๋อนี่ของแม่แล้วนี่ของเจเด้นเหรอ
Ja.
แบ่งกันกินใช่ไหม
Ja.
โอเคแล้วทำอะไรล่ะ หืม โอ้ยกาลูก
En yum, yum, yum.
ยำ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 อร่อยยะอะไร ครับ
Yum, yum, yum.
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
Mama, yum, yum. Dit gaat nog pakken.
ครับไปหยิบอีก ไม่หยิบอะไรอีกล่ะลูกหืมอะไรอ๋อนั่นของเจ
Die gewoon
เด้น
Die gewoon mama.
ยะ
Gelukkig. Ik ga nog eten.
อ่า
Ah.
อ่าเดี๋ยวแม่จับของแม่ออกนะ
Yum, yum, yum.
ยำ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  ยำ
Is het gewoon lekker? En maar ook een blok lekker.
ยำอืมอร่อยอ่ะแต่ไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไปอ่ะสิ เนื้ออะไร
En die van dit nou wat.
อะไรล่ะลูกหนูทำอะไรล่ะครับ หนูทำอะไรอะครับลูก
Ja, dat is een cookie.
ฝรั่งน้อยเล่นดิน
Die is cookie.
โอ้คุกกี้ ขอบคุณครับอื้อหื
Ik vind die ook cookie erin.
อ ยะ
Yum, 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 cookie.
ยำยำเอาคุกกี้โอ้โหงำงำงำแม่ก็อร่อยครับครับ
Cookie.
ย่าคุกกี้ครับ
Nee, mini.
เต็มเลยเนี่ยอาหารเจเด้นเนี่ย กว่าจะกลับบ้านก็สนามเด็กเล่นก็สะอาดพอดีแหละ หืม ใช่ไหม
Huh? Ja.
สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะทุกคน แต่ไม่ว่าจะวันไหนก็เป็นวันแห่งความรักนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับความรักหลายๆรูปแบบ รูปแบบของพ่อแม่ ลูก เพื่อน
En welke soeken van dit?
ทุกอย่างเลยค่ะ
Die van de mama uit. Hier, wacht maar.
อะไรครับ
Zo vind ik goed jou.
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว แม่ก็อยากนั่งตากแดดเหงื่อไหลย้อยกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันแหละ แต่ที่นี่หนาวจังเลย มาทำอะไรอีกลูก เมนูอะไรครับ
Die van dit.
อันนั้นของเจเด้นเหรอ อะไรล่ะลูก
Dit is goed jou.
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน อันนี้ของแม่ใช่ไหม
Ja.
โอเค
Ham, jam, jam, goed ja.
ยำ ยำยำอร่อยไหม
Ja.
เอาแม่กินด้วยงำงำงำอ่ะ
Nu geef we naar beneden daar.
อ่ะทิ้งเลยอ่ะ
Dit is een bak.
อ่ะทิ้งอย่าอ๋อตรงนั้นที่กองอยู่เป็นขยะเหรอลูก
Allebei voor die.
อะไรนะ
Allebei voor die. Bijna van mama voor.
พอยังคะ พอหรือยัง
Nee.
ไม่พอ
Nee, ook niet voor.
สนามเด็กเล่นเขาจะสะอาดเอี่ยมนะลูก เหลือให้เจ้าหน้าที่เขามาทำบ้าง สวัสดีค่ะ คุณนกไก่นา สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ
ขนม
ขนมอะไรลูก
ขนมล้น
อะไรนะ
ขันเดเอาขนมล้น
ขนม
ยำยำยำ
เนี่ย
Mama nu.
อันนี้ของแม่ งำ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 อร่อยครับ อร่อยเหมือนกันครับ
Kebala
ย่าเอาทิ้งขยะเลยครับ
Jadi kau oh. Dit die gaan lekker. Wat dingen ja.
อ๋อแล้วทิ้งขยะครับ โอเค
Die vind ik niet lekker. Die vind ik lekker.
ครับไม่อร่อยก็ไม่อร่อยลูก จ๋าลูก ง่วงนอนแล้วเหรอ อืม อืม บู <laughs> ครับลูก มีแล้วนะคิกเกอร์บู บู บูบูบู ง่วงนอนก็นอนสิลูก ไปแม่พาเข็นไปอ่ะ เอาไปไหนแล้วเราเชฟ เชฟไปไหน เชฟไปเอาเมนูอะไรครับ
En van gebouw.
อะไรนะ
Gebouw.
ฟังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลย
Dat is boven.
ไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ
Mama.
<laughs> ฮัลโหล
Zeggen. Bal.
โบ
Soep.
อ๋อบอซุป
Ja.
โอเค <laughs> น้องนอนแล้ว กลับบ้านกันยัง
ไม่
ไม่กล้าอีก โอ้จะหอบไปไหนล่ะลูก <laughs> หอบไปไหน
ก็
หอบไปไหนอะ ฮะ เอาไปทิ้งไปหอบไปไหน
มาเป็นไง
ฮะ
เป็นไง
อืม ข้างล่าง เห็นเพื่อนเหรอลูก เพื่อนเพื่อนเหรอ <laughs>
Zit op tafel.
ย่า
Wil je daar ook zitten?
<laughs> Wil je ook zitten?
Bijt je niet hoor.
<laughs> Kom maar. <laughs>
Oh, kijk eens, het gras groeit op de tafel.
Maar hij vliegen.
Wat zegt u?
Hij is vliegen.
Wie, hij?
Ja.
Oh.
<laughs>
Zij ook een beetje. Kijk, zie je?
Hallo.
Nee, ik ga ook zitten.
<laughs>
Zo. Gaan we gras eten.
Kan je niet eten, hè? Nee, hè? En hoe heet jij? Gerrit heet jij. Heet jij Gerrit? Nee?
ไหน
Piet.
ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรครับ
Hoe?
เจเดน
Jaden.
Ja.
Dat is Jaden. En jij bent?
Dad.
Wat ben jij stout? Ja, dat geloof ik. Zij heeft een oer-Hollandse naam die je niet veel hoort. Fiep.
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 Fiep Westendorp, was van gehoord?
Nee.
Nee, dat is de tekenares van Jip en Janneke.
Fiep. อ๋อ
Die Jip en Janneke getekend heeft.
Ja, oké. Fiep.
Piep. Jiepe de Piep met Fiep.
<laughs> Hou je af.
Ja, jij probeert eraf te gaan.
Hup.
Zo. Oh, oh jee.
Ah, is het dan? Is het mijn opa? <laughs> Ah, knuffelen. <laughs>
Ja. Moet je nog op de wip? Nee, nee, de ritsluitingen, die vind je altijd leuk, hè? Helemaal
Ja.
Ritsluiting en klittenband. <laughs>
Hey, Jaden. Oké?
Ja?
<laughs>
<laughs> Ik ga niet over je haar aaien, want er zit helemaal in de war. <laughs> Oké, we gaan weer verder. Veel plezier. Ja?
Dankjewel.
Doei.
<laughs> Lekker lopen, hè? Rennen. Lekker rennen. <laughs> น้องวิ่งเห็นไหม โอ้ น้องขึ้นเองได้ด้วย เห็นเปล่า มีแล้วนะก็นอนแล้วลูก เดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วนะ
Maar.
โอ้ยไม่อะไร จักรยานหนูอยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงโน้น โอเค เมื่อกี้มีคุณตาพาหลานมาเล่นด้วยนะคะ พาหลานมาเล่นสนามเด็กเล่นด้วย ดัก ดักดัก <laughs> ดุย หืม จะไปอีก จะได้เป็นเด็กขี้อายอยู่นะเมื่อกี้อะฮะ เป็นเด็กขี้อายอยู่เขิน มานั่งเงียบเลย พอเขาไปก็เล่นต่อ <laughs> โอเคหนาวแล้ว เดี๋ยวใกล้จะกลับบ้านแล้ว 5 นาทีแล้วกลับบ้านนะ
Ja.
โอเค ไม่กลับบ้านแล้วจะทำอะไรล่ะ
Cookie.
คุกกี้ ขอบคุณครับลูก
Tulabak?
ทิ้งสิ <laughs> ถังขยะเหรออันนั้นอะ ตรงนั้นคือถังขยะเหรอ
Ja.
สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวก็มาไลฟ์แค่นี้แล้ว หนาวแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้มิลาน่าก็นอนแล้วนะคะ ครับลูก ทิ้งถังขยะทิ้งเลยครับ โอเค ตอนนี้มิลาน่าก็นอนแล้วนะคะ หลับแล้ว เดี๋ยวก็จะพากลับบ้านแล้วค่ะ แต่ให้มิลาน่านอนสักแป๊บหนึ่งเพราะข้างนอกเวลาน้องนอนน้องจะนอนได้นานนะคะ อยู่ในบ้านนอนแป๊บเดียวแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกก็จะนอนได้นานเหมือนอากาศมันสดชื่นเย็น จะเด่นแม่รู้สึกว่ามีฝนนะลูกป้ากลับบ้านกันป้า สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ ฝนตกแล้วรีบกลับบ้านก่อนค่ะ
Bye.